เซไตคะ N5 N4 N3 N2 N1 เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะคำตอบก็คือมันเป็นระดับความรู้ความสามารถของภาษาญี่ปุ่นนะคะ เขาจะเรียกว่านิฮงโกโนริคุชิเกงนะคะ ก็คือเป็นข้อสอบวัดความรู้ความสามารถทางด้านของภาษาญี่ปุ่นเนาะ ก็คือคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นที่ไม่ใช่ภาษาแม่ของตัวเอง ก็คือไม่ใช่คนญี่ปุ่นหรือคนที่เติบโตในประเทศญี่ปุ่น อย่างเช่น พวกเราที่เป็นชาวต่างชาติเงี้ยเนาะ เวลาเรียนภาษาญี่ปุ่นเราก็อยากรู้ว่าเออเรามีทักษะความรู้ความสามารถทางด้านของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยในระดับที่เท่าไหร่นะคะ มันก็มีข้อสอบตัวนี้เขาจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวย่อเนาะ จริงๆแล้วถ้าเป็นตัวข้อสอบเขาจะเรียกว่า JLPT นะคะ แล้วก็วัดระดับออกมาเป็นทั้งหมด 5 ระดับด้วยกันก็คือ N1 N2 N3 N4 แล้วก็ N5 นะคะ แต่คราวนี้ภาคภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองก็คือไม่ได้เรียงจาก N1 ข้างล่างแล้วก็ N5 สูงสุดนะแต่จะเป็น N5 เนี่ยจะเป็นเลเวลที่ต่ำสุดหรือว่าง่ายที่สุด แล้วก็ไล่ขึ้นไปเป็น N4 N3 N2 N1 นั่นหมายความว่า N1 คือ N ที่ยากที่สุดนั่นเองนะคะ อันนี้น่าจะพอ get แล้วนะว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วก็การสอบระดับตรงนี้นะคะ ปีหนึ่งจะจัดเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะคะ ก็คือช่วงกลางปีแล้วก็ช่วงปลายปีนะคะ แล้วก็จะเป็นการสอบที่แบบใกล้เคียงกันทั่วโลกเลย เพื่อไม่ให้ข้อสอบมันรั่วนั่นเองนะคะ ก็ของเมืองไทยก็มีศูนย์สอบค่อนข้างเยอะทีเดียวน่าจะประมาณ4 5 ศูนย์ด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะมีการสมัครสอบล่วงหน้าด้วยนะคะ จริงๆแล้วรุ่นนี้ถือว่าโชคดีมากรู้ป่ะเพราะว่าตอนรุ่นเซไตเป็นสาวๆเนี่ยมีสอบแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดปีนั้นพลาดแล้วพลาดเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นกำลังจะไปสอบแต่ปรากฏว่าไปไม่ทันนะฝนตกนู่นนี่นั่นโน่นจนไม่สามารถไปสอบได้ แปลว่าปีนั้นคือจบเลยปิ้วต้องรอปีใหม่เท่านั้นนะคะตอนนี้ได้สอบปีละ2ครั้งถือว่าโชคดีมากๆนะคะ